สวยงามนะคะปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทั้งสองหนุ่มเลยค่ะที่วันนี้นะคะมา ให้สีสันกับเราอยากฝากอะไรกับทุกๆคนไหมคะ สักนิดหนึ่ง
ครับ
ได้ ก็ฝากฝากติดตามเราด้วยนะครับฝากติดตามทุกๆผลงานก็ไม่ใช่มีแค่ปะฉะดะเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆอย่างนะครับนี่ก็มีภาพยนตร์ใหม่ด้วยแล้วก็มีงานของนุกนะครับตอนนี้นุกก็เข้ามาเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรคนในวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งที่จะได้รับโอกาสดีๆทั้งทั้งเวิร์กพอยต์แล้วก็จากพี่ๆนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้สนิทไม่สนิทไม่สนิทมาก่อนแต่เป็นสนิทด้วยความที่เราไปไปเจอกันแล้วก็นุกมีมีเราเป็นเป็นเขาเรียกว่ามาไอดอลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้มันก็ไม่ได้เติบโตในแบบที่ รวดเร็วเนาะมันก็ต้องค่อยๆก้าวเพราะฉะนั้นผมเองผมไม่ใช่ว่าผมเองก็ไม่ได้อยากมีแฟนคลับแบบนุกผมเองก็เคยเคยเคยมีแล้วก็เคยแบบอยู่ในจุดที่เราต้องเป็นหัวใจกลางของทุกคนแล้วก็อยู่กับความรู้สึกของตัวเองมันอาจจะลำบากหน่อยช่วงแรกๆเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในจุดไหนที่มีความสุขแล้วก็ธรรมชาติในตัวที่สุดแต่เชื่อว่าตอนนี้นุกน่าจะทำได้แล้วแล้วก็น่าจะสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนที่ เห็นนุกได้รู้ว่านุกเขามีความสุขในแบบไหนแล้วก็ทุกคนติดตามนุกในมีความสุขแบบไหนด้วยก็ฝากนุกครับจริงๆผมเองก็ฝากแค่รายการเบิ้ล เอ เอ็ม นะครับแล้วก็รายการต่างๆที่ไปทำรวมถึงพรีเซนเตอร์ต่างๆด้วยนะครับมีโอกาสเจอที่ไหนก็ทักทายได้ครับเป็นแฟนคลับคนไหนก็สามารถหากันได้เพราะว่าเรามีหัวใจเดียวกันคือปลายทางคือความสุขขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอ้ สุดยอดมากเลยครับนี่แหละครับเป็นทั้งไอดอลในการ ในการเป็นนักร้องเป็นทั้งไอดอลในการใช้ชีวิตแล้วก็ ทุกๆอย่างเลยนะครับ
อย่าเอาทุกอย่าง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คุณไม่ได้ขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วนะคะอีกนิดนึงนี่ถึงเพดานละต้องสามรัวละ
เอาแค่บางอย่าง เอาแค่บางอย่างพอ
จริงๆคุณเบิ้ลปทุมราชเขาเก่งจริงๆครับในในทุกๆทุกๆด้านเลยตั้งแต่นุกได้มาได้ได้ติดตามแรกๆแล้วก็ได้มาสัมผัสปัจจุบันนี้
ลองพูดแบบไม่ทำมือแบบนี้ดิ ปกติปกติ
ก็ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆครับ ไม่ไม่ถนัดเนี้ย ก็เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นเป็นแบบอย่างของนุกในตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้แล้วก็ คิดว่าน่าจะ ต่อไปแล้วไปเรื่อยๆด้วยจริงๆอายุเท่ากันแต่ว่านุกนับถือเป็นเป็นเป็นพี่ชายนับถือเป็นพี่ในวงการคนหนึ่งแล้วก็ต้องขอบคุณเฮียมากๆที่ให้โอกาสนุกได้ได้ทั้งเฮียทั้งพี่ก้องแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านทุกๆคนที่เอ็นดูนุกให้นุกได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้ได้ไปต่อในเส้นเส้นทางนี้ในหลายๆอย่างที่นุกยังไม่เคยทำแล้วก็รวมถึงหนังเรื่องนี้ด้วยที่แอบดีใจนะที่เฮียบอกว่าเฮียเป็นคน request อยากให้นุกมาแสดงเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆจากวันนั้นที่เราติดตามแล้วเราเคยไปยืนดูเขาบนเวทีแต่วันนี้เราได้มายืนอยู่จุดจุดนี้มายืนอยู่ข้างๆคนที่เราชอบมากๆเราภูมิใจมาก ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของนุกด้วยไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเป็น เอ็ม วี หรือเป็นสิ่งที่นุกจะได้ทำใหม่ๆพาทุกคนได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งขั้นขั้นต่อๆไปด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนุกธนดลครับขอบคุณครับ
เอาเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสองหนุ่มด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอเจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้
นี่เราต้องไปไปต่ออีกโรงหนึ่งอีกอีกที่หนึ่ง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไหนมีใครตามไปไหมคะ
ตาม
โอ้โห
โอเคหมดเลย
ตามตามไปดูเหรอฮะ
ตามไปดูอีก ตามไปเล่นเกมอีก
โอ้
ใช
จะ
no พระ
่
ไปเอาไปเอาจนได้เหรอ
เจ้า
ใช่เหมือนบางคนยังไม่ได้ก็จะไปเล่นจนกว่าจะได้
สุดจัด ได้ได้ได้
แต่บอกว่าออกจากโรงแนะนำกระโดดขาคู่นะคะ เผื่อว่ารอบหน้าเราน่าจะได้ของพรีเมียมเพิ่มเติม สักพักหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือพลาสเตอร์แปะแผลกันเต็มเป็นไปหมดเลย อ่ะโอเคนะตอนนี้หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆนะคะ
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่อีกหนึ่งโรงโรงนี้ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ